เรียกได้ว่าเป็นภาพที่มีการแชร์ทั่วโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับภาพที่ผู้ว่าชัชชาตินั่งเกาะติดภารกิจช่วยแผ่นดินไหวโดยยืนยันไม่ได้สร้างภาพยอมรับตอนนั้นนั่งหลับพักเที่ยงเอาข้าวมากินคิดหากมีผู้รอดชีวิตขอให้อดทนอีกหน่อย โดยทางด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดใจถึงกรณีที่โลกออนไลน์แชร์ภาพตนเองขณะนั่งพักที่อาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่มเขตจตุจักร โดยผู้ว่าชัชชาติกล่าวติดตลกว่าตอนนั้นนั่งหลับอยู่ไม่มีอะไรหรอก หลักการของตนเองก็คือไปนั่งสังเกตการเราจะมีประชุมทุกวันร่วมกับหลายหน่วยงาน และมีชาวต่างชาติที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษด้วยซึ่งทีมกู้ภัยอาจจะไม่ได้คล่องภาษาอังกฤษมาก ตนเองในฐานะผู้นำหน่วยก็ต้องเข้าใจสถานการณ์และช่วยเข้าไปคุยในประเด็นที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ ในหลักการต้องเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเราไปนั่งตรงนั้นเห็นหมดว่าใครทำอะไรขาดเครื่องมืออะไรทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ดีขึ้น ผู้ว่าชัชชาติกล่าวต่อว่าเราก็นั่งพักบางทีเที่ยงเอาข้าวกล่องมานั่งกินไม่ได้สร้างภาพยังคิดว่าถ่ายรูปหล่อๆกว่านี้ไม่ได้หรอตอนนั้นอาจจะหลับด้วยซ้ำไม่มีอะไรไปสังเกตหน้างานแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรไม่เคยไปบอกให้หยุดทำอะไรสังเกตปัญหาว่าเครื่องมือดูไม่น่าพอหรือการประสานงานไม่ดีผมไม่มีอะไรแค่ไม่อยากนั่งข้างล่างเพราะนั่งข้างล่างแล้วเกรงใจคนเขาต้องมาสวัสดีก็เลยขึ้นไปนั่งดูสภาพไปด้วยผมไม่ได้เสียกำลังใจเนื่องจากเป็นจุดที่ดีลมเย็นนึกถึงว่าคนที่อยู่หากมีชีวิตรอดก็ขอให้อดทนอีกหน่อยหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างไรก็ตามขอส่งกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ